โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน map Military Tycoon อี พี ที่ สิบสอง มั้ง สิบสอง หรือ สิบสาม นี่แหละ นี่ทุกคนดูตอนนี้เหลืออีกแค่ สามร้อย วิเอง ก็เราจะมารอกันเลยนะ เดี๋ยวแป๊บ นี่คือวิธีรอของผม วิธีรอของผมก็คือ การไปขับเครื่องบินเล่น ตอนนี้อีกไม่นานเราจะได้รู้แล้วว่ามันจะมีอะไรเอ่ย ไปไปมาพอเปิดขึ้นมาอัปเดต อัปเดตดิโอ้โห รอมาประมาณเจ็ดวัน โอ้ย รอมาตั้งเจ็ดวัน นี่สินะ อีกไม่นานพวกเราจะได้รู้สักที กระจ่างแจ้งว่ามันคืออะไร จึ๊บอ่า ขึ้นทันนะ จึ๊บอ่ะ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 จึ๊บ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 ไม่รู้สิทำไมรู้สึกตื่นเต้นแปลกๆรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากๆเลยอะว่าแบบเออเดี๋ยวไม่นานมันใกล้ๆใกล้ก็จะได้รู้สักที จะได้ปลดปล่อยสักที เราจะได้สบายใจโล่งอกสักทีว่าแบบ เออ ไม่ไม่แบบไม่แบบขัดใจแล้วว่ามันมีอะไรอยู่ในในธนาคารนะนะสามประมาณเมื่อกี้มันประมาณสามร้อยกว่าตอนนี้น่าจะสองร้อยกว่าแหละ ขอยิงคนสักครั้งหนึ่งฉลองหน่อย ขอยิงคนหน่อยครับพี่ยิงคนฉลองครับ ยิงคนฉลองหน่อยวู้ฮู้มาดิมาดิอืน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 อ่ะไปทุกคนเรากลับไปดูเลยกว่าน่าจะเหลือแค่นิดเดียวแล้ว จึ๊บอ่ะจึ๊บโอ้ยยังเหลืออีก ประมาณสี่นาทีมั้งนะ สี่นาทีก็ โอ้โห สี่นาทีก็สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาฬิกาตอนไหน เรามารอกันเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ ขับเรือเล่นดีกว่า ตอนนี้งงเหมือนกันสถิสถิติแบบการ rebirth ของคนนี่มันดูยังไงตอนนี้คืองงมาก หมันไส้คนนั้นยิงโดนพัง ล้างแค้นให้ได้จึ๊บอ่ะยะอู้เลตะกุ ไปดูดีกว่า ยิงไว้ก่อน ยิงไว้ก่อน ยิงใส่ก่อนเลย ใส่ก่อน ใส่ก่อนครับ ใส่ ใส่ไม่ยั้ง นี่จังหวะนี้โดนแน่ โดนแน่ ใส่ไม่ยั้ง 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 เออ ใส่ไม่ยั้งจังหวะนี้ ใส่ไม่ยั้ง ใส่ ใส่ ใส่ไม่ยั้ง ไม่รู้หรอกว่าอยู่ไหน ที่รู้ๆคือจะถล่มให้ได้ เฮ้ยเดี๋ยว มีคนบอกว่าตอนนี้เหลืออีกหนึ่งร้อยห้าวิ วู้ เอ้ย มันมาแล้ว หนีแล้ว แล้วก็กลับมายิงมัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด reset ก่อน มันน่าจะมาแล้ว น่าจะมาแล้ว มายัง มายัง จึ๊บ มันบอกว่าเหลืออีกหนึ่งนาที เฮ้ย หนึ่งนาที หนึ่งนาที รอรอรอเลย รอ รอ อู้อู้อู้ ในที่สุดฉันก็จะได้รู้สักทีว่าแกเป็นใคร แล้วทำไมมันไม่มีบอกล่ะว่าตอนนี้อะไร อีเวนต์นี่ก็ยังเหมือนเดิม yes โอ้ เม็กซิโก โรมาเนีย ฟิลิปปินส์ เฮ้ย อีกแค่นิดเดียวแล้ว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ว้าว อีกแค่สิบวิสิบวิ yes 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 เฮ้ย ในที่สุดสิ่งที่รอคอยมานาน เปิดแล้ว เปิดได้แล้ว โอ้โอ้ย เฮ้ย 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 รู้สึกว่ามันจะเปิดอะไรข้างบนปะ เฮ้ย ยังไม่เปิดอีกเหรอวะ เฮ้ย ศูนย์วิแล้ว ศูนย์วิแล้วมีอะไรเปิดอ่ะ มันมีอะไรเปิดเลย ไหนอ่ะ อะไรเปิด จึ๊บ แปะแปะไม่เห็นเปิดได้เลย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เปิดได้ยัง ฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเราออกแล้วเข้าใหม่เนี่ย มันจะได้หรือยัง มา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  ทุกคน รอมาอย่างยาวนาน ต้องได้แล้วแหละรอบนี้ ไปเลยประเทศรัสเซีย ฮะ เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ หรือต้องเอาอะไรมาระเบิดเป่า เออ ลองดูดิเป็น damage ไหม ไม่เป็นไรเลยอะ แล้วเปิดไงอะ เปิดไง เฮ้ย บอกที่เปิดไง ก็ศูนย์วิแล้วนี่ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรเนี่ย กูให้ทั้งห้องมาดิ ตืด อะไรวะเนี่ย ไม่สนับสนุนการพูดคำหยาบนะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าหัวร้อนมากเกินไป คุณก็ควรจะแบบพูดบ้างก็ได้ แต่อย่าให้มันเยอะเกินไปนะ ก่อนที่ทุกคนจะมองว่าคุณนั้น เป็นเด็กตืด นี่ ระเบิดเวลา อะไรกดอันที่สอง กดที่รูปมือ กดอันที่สอง กุ๊กเข้ากลุ่มทีมเราดิ อะไร นี่ โอ๊ย ป้า ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยว่ามันจะระเบิดแบบนี้เนี่ย อะไรเนี่ย แล้วสรุป สรุปสิ่งที่มาก็คืออะไร รอเวลามาอย่างยาวนาน แต่ไม่รู้ว่ามันมีอะไร นี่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  โอ้เชด ระเบิดดิวะ ระเบิด ไอ้บ้านระเบิดยังไม่มา เปิด อีทำไมมันไม่เปิดเนี่ย แล้วเรารอมากันทำไมเนี่ย โอ้ยโมโห นี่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 ยิงกันไหม ระเบิดได้เปล่า โอ้เชด กดได้ไหม กดไม่ได้ เฮ้ย อย่ามาหลอกลวงการรอเวลามาเจ็ดวันกว่าเลยนะโว้ย อะไร มันจะช่วยเงินบวกเงิน คืออะไร งง คืออะไรมันจะช่วยบวกเงินอะไร ไหนอะไม่เห็นบวกเงินเลย บวกเงินดีวะ บวก เงิน ตรงนี้มีกดด้วย แต่กดไม่เป็น เฮ้ย มันล้าว มันล้าว เฮ้ย มันล้าว ปกติมันล้าวอ่ะ นี่ เอาระเบิดไป โอ้เชด บอกกันมาดีๆนะ ไว้เนี่ย มันทำยังไง นี่นี่ นี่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  บอกมานะฟุ้ย ได้โปรด ปกติมันไม่มีป่ะ เอิมปกติมันไม่มีป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ เอ้ย แล้วมันมีอะไรปลดล็อกอ่ะ ไม่แม่ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่าต้องใช้ อาร์ พี จี ลาเบิส เมสลาบู ลืมไปว่านั่นมันเดดมีมก็ไม่เชิงเดดมีมนะแต่คือมันเก่าไปแล้วล่ะนะ นี่เอาทุกอย่างที่มันเป็นระเบิดมา เอามา ไอ้นี่เอามาด้วยเผื่อทำลายได้ เอ๊ะแล้วเอาไงอ่ะ อะไรของมันเนี่ยงั้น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  ระเบิดออกมานะ เออว้าวว้าว นี่นี่นี่ระเบิด ข้างในแกมีอะไร ฮะ เฮ้ยหรือว่าต้องยิงตรงนี้ ลองดูไหม จื๊บมินิกัน โอ้ยบอกมานะเว้ยว่ามันเปิดยังไง บอกมาว่ามันเปิดยังไง เปิดไงวะเออว้า แกจะบอกดีๆไหมฮะ เฮ้ย ตรงนี้มันเคยมีป่ะ โอ้ย จะบอกดีๆไหมวะ เนี่ย จะบอกดีๆไหมฉันอยากรู้ได้โปรดคือฉันค้างคาใจมาเยอะมากเลย ว่าต้องยิงตรงนี้อ่ะ เปิด เฮ้ยยิงโดนทหารโทษทีเพื่อน โทษทีปิ้วไม่โดน มันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันเปิดให้เราแน่แน่ เครื่องบินมีเพิ่มบ่ไม่มี เรือ หนึ่งสองสามสี่ไม่มี แล้วตรงนี้มีอะไรเพิ่มไหม หนึ่งสองสามไม่มี เยี่ยม มานี่สิ พาฉันไปดูหน่อยว่ามันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาไหม อย่า ซิ่งไปเลยลูกพ่อ ไปเลยซิ่งไปในน้ำเลย เดี๋ยวเพิ่งซิ่งในน้ำดีกว่า หาก่อนมีอะไรหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอียด ดีฟ ที่อัปเดตนี่มันอัปเดตอะไรวะเฮ้ยอยากรู้ ใครยิงอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เราเห็นอะไรเปล่าหรือว่าไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกมั้งไหนลองไปดูดิ จืดจืดจืด ดูเหมือนว่าเมื่อกี้ฉันตาตาฝาดไปสินะ ไม่มีอะไรจริงๆด้วย แล้วเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรอ่ะ ไม่รู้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  โอ้โหใจเย็น โว้เจ็บโอ้ย นี่ดำน้ำ โอ้ ดำน้ำใต้มหาสมุทรนี่มันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย สะพานหน้าไหนบังอาจมาปิดกั้น ฉัน สะพานที่มันไม่รู้ว่าฉันเป็นคน คนยศอะไร มันต้องโดนแบบนี้ นี่ เอ๊ะ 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 เลือดแกเหลือเท่าไหร่ ฉันไม่สน แต่อีกสี่นัดแกพังแน่ นี่ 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 เออ เออ ใจเย็นอย่ายิงนะเพื่อน อ๋อ นึกว่าจะยิง What the fuck? ตอนนี้เรากำลังดำน้ำอยู่ในนี้ เย้ กลับบ้านถึงฝั่ง เฮ้ย มีขึ้นด้วย อยากลอง อยากลองเล่น ไปเลย ยู โอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น เดี๋ยวมันบั๊ก โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย อืม นี่มันมีอะไรอัปเดตมาล่ะ ถ้าอย่างนั้น เวลาที่รอมามันเสียเวลาหมดเลยหรือ หรือยังไง จะตอบฉันมาได้ไหม ฉันก็ยังไม่รู้ อะไรเนี่ย ปาระเบิดว่านี่กันอะไรกันไปเยอะโคตรเลยจ้า นี่มันหลุมอะไรล่ะเนี่ย จึ๊ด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 ก็กดไม่ได้ จึ๊ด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 กดไม่ได้เหมือนกัน ได้บอก ได้โปรดบอกข้ามาทีเถอะข้านี่โอ้โหขัดใจ เฮ้ย เวลาที่ฉันรอแกมานานเนี่ย มันทำอะไรได้เนี่ย เออ นายอะเหม็นเปิดเลย นี่ ว้า ไหนลองเปิดดูสิ จึ๊บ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  จึ๊บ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  เปิดไม่ได้ โอ้ย เข้าใจไหมว่าฉันเล่นอยู่ในเกมนี้ฉันไม่มีชิปล็อกโว้ย โอ้ย ฉันไม่มีชิปล็อกฉันดูแบบนี้ไม่ได้ไง คือถ้าดูแบบนี้มันอาจจะมองเห็นใช่ไหม แล้วทำไมฉันถึงมองไม่เห็น ไม่ เออ เออ อืม หรือว่าธนาคารมันจะมีห้องลับเอ่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โห ธนาคารแอบซ่อนห้องลับไว้หรือเปล่า เอิบเอิบจึ๊บจึ๊บ เฮ้พวกนายช่วยบอกฉันได้ไหมเนี่ย ไอ้นี่มันเปิดไงวะ ไอ้นี่ก็ยังไม่มีใครรู้เลย เฮ้ย บอกฉันที นี่ฉันเสียเวลามา เจ็ดวัน เพื่อดูธนาคารนี่เลขเลขหมดเวลาอย่างเดียวเนี่ยนะ กราฟิก โอ้ยกราฟิก เฮ้ยแล้วเพิ่มลดไม่ได้ด้วยกราฟิกไอเวน อะไรเนี่ยเมม ซี พี ยู จี พี ยู เซน ไม่รู้โว้ยเอ้ยแล้วทำไมฉันปิงสามร้อย ตั้งแต่ก็ธรรมดาอยู่เปล่า เมื่อกี้ฉันไปกดอะไรวะ เอามันออกไปได้ไหมเนี่ย เฮ้เอามันออกไปเลยกด off อ๋อไม่มีแล้ว เมื่อกี้ฉันกดไอ้นี่ อืม อย่างนี้นี่เองอ่ะ ฉันต้องการห้องลับบอกฉันมา ห้องลับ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  ห้องลับอยู่ไหนห้องลับ ฮะ เมื่อกี้มีเสียงอะไรหรือเปล่า ห้องลับห้องลับ ห้องลับ อืมมีอะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะ ว้า ไอเวนนี่ จะให้ฉันขึ้นดีๆหรือจะขึ้นโดยน้ำตา เอ๊ะแล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาวะเนี่ย บอกฉัน อ่ะ มันต้องมี ปุ่มหรืออะไรให้เรากดหรือเปล่า ไอ้นี่กดได้ไหม จืดๆหรือว่าข้างบนนั้นจะมีที่ให้เราขึ้นไปได้ แต่ธนาคารขึ้นชื่อว่าธนาคารฉันไม่รู้ว่ามันไปยังไง เอ๊ะมันจะมีทางขึ้นให้เราขึ้นไปหรือเปล่า จึ๊บ ขอขึ้นไปหน่อย ขอขึ้นไปอ่ะ ขึ้นขึ้น ขอขึ้นไปหน่อย ฮึบจึ๊บอ่าจึ๊บฮับ จึ๊บอ่า ขึ้นมาสักที ก็ไม่มีอะไร เยี่ยมไปเลย เอิม แล้ว ไอ้ธนาคารนี่มีไว้ทำไมเนี่ย สรุปคือที่เวลาหมดนี่คืออะไรเนี่ย ฮะ บอกฉันได้ไหม ฮะ เปิด เดี๋ยวนี้ จืดจืดจืดไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวนะทุกคนผมขอลองไปดูหน่อยว่ามีใครนั้นเปิดธนาคารหรืออะไรได้ไหมเฮ้ยเมื่อกี้มีเลขอะไรเปล่า ไม่มี ไอ้บ้าตาฝาด เฮ้ย อ๋อไม่มีเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคนผมขอลองไปดูคนอื่นก่อนแล้วกันว่าเขาปลดล็อกอะไรได้บ้าง โอเคทุกคนตอนนี้คือเราก็หาไม่ได้นะว่ามันมีอะไร เนี่ยคือลองลองไปหาแล้วยังไม่เหมือนยังไม่มีใครลงคลิปอะไรกับ military เลยอะตอนเนี้ย แล้วไอ้ศูนย์วินี่คืออะไรอะ คือคือสงสัยมากแล้วคือ เข้าใจไหมด้วยความที่ว่าคือเราลองมานานเราอยากจะรู้ไงแต่มันไม่ยอม ไม่ให้เรารู้อ่ะมัน ทำยังไง เออเออ เออ คือครั้งแรกมันมีแบบไอเนี่ย ฮะ อะไร สี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไอ้นี่ไม่ได้อีกเหรอเนี่ย ไหนลองจอยดูสิเอ้ยมีแคน ลองจอยดู จะได้ลองไปดูของคนอื่นว่าของเขาศูนย์ด้วยเปล่าแต่ของเขาไม่ศูนย์แสดงว่า เฮ้ย ไปทุกคนขี่เครื่องบินไปหาเขาดีกว่าเออเออเออ เออเออเออ ไป เคยสั่งใครสอนให้ ให้กระโดดกระโดดไปปีนไปวะ ก็กูไม่รู้อ่ะ เหี่ยว ว้าว ไปดูกันเลยดีกว่า รัสเซียรัสเซีย อยู่ไกลจังวะ คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่ เอาที่ไปขอเข้าร่วม เอิ่มกลุ่มนี้ รัสเซีย ชูกาเบียส อะไร สิบหก second bar open I can move my screen หมายความว่าไง open คือ จะบอกว่าต้องการให้เองจะบอกว่าต้องการให้ ไอ้นั่นมันเปิด ธนาคารน่ะ แกคิดเหรอว่ามันจะใจดีเปิดให้แกฮะ มันไม่มีทางอยู่แล้ว เงา นั่นไงประเทศฝรั่งเศส ประเทศเศษฝรั่งแห่ อืมไปดูประเทศเขาดีกว่า โอ้เจริญขนาดนี้ ฉันหวังว่าใต้ดินแกจะเปิดนะเว้ย เย้ ขอดูที่ใต้ดินของนายหน่อยนะเพื่อน ขอดูว่า ศูนย์วิเหมือนกัน แล้วแสงอะไรสว่างนั่นน่ะ อะ แล้วก็ไง คือมันเปิดแล้วเหรอหรือยังไง เอ้ย ต้องกดรีเซ็ตไปดูอีกแล้วเมื่อไหร่มันจะได้เนี่ย คือเสียเวลากับท่านผู้ชมมาเอิ่มยี่สิบห้านาทีแล้วอะ <laughs> ก็ไม่มี อะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่าหมดเลย แต่คุณต้องสิ้นหวัง เอิ่ม ท่านผู้ชม ผมมีอะไรจะบอก สำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บาย เพราะว่าเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยนะ ก็ ผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะ ที่ จะหาวิธีกดให้ได้ ทำยังไงก็ได้ ให้มันได้ แต่ก็ยังกดไม่ได้ ผมก็เลยคงต้องขอตัวลาไปกับ ฉากธนาคารที่ ไม่มีค่าอะไรเลยอะ ตัวเลขนับเป็นตั้งห้าแสนกว่า คือมันไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอเพียงแค่เท่านี้แหละ ผมไปแล้ว วันนี้คือเสียใจมากๆ คือรอเวลามานานมาก ไปแล้ว บาย